พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้ได้มีโอกาสเชิญผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วมพูดคุยกันครับ ซึ่งวูดดี้ได้เห็นเธอคนนี้ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ เธอวางแผนและก็มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์ จนปัจจุบันนั้นเธอประสบความสำเร็จอย่างมากครับ จนกลายเป็นนักธุรกิจที่มีมูลค่าหลัก พันล้านบาทในวัยแค่ 28 ปีครับ และนอกจากนี้เธอยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครอีกหลายคนด้วยกันครับ ขอต้อนรับสู่ WOODY SHOW ครับ คุณเมย์พิษนรี ตันติวิทย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกว่าน้องเมย์แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการ WOODY SHOW นะครับน้องเมย์ฟังแล้วคิดว่าคุณผู้ชมวันนี้คงจะได้อะไรเยอะมากเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจด้วย 28 ปีอายุของเรา แต่ธุรกิจมูลค่าเป็นพันล้านนะครับคุณผู้ชม จากเด็กวัยรุ่นธรรมดานะครับมาสู่นักธุรกิจสาวเงินล้านเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นมากประมาณ
5 ปีค่ะ
5 ปีนะครับ ที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะต้องเล่าก่อนว่าเมย์เนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็คือเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนมากๆ
ครับ
คือไม่ค่อยได้รับโอกาสหรือว่าเห็นโอกาสมากนักในชีวิตซึ่งตอนเด็กๆเนี่ย คือเมย์คิดเลยว่าถ้าสมมติเมย์ไม่สร้างชีวิตเองหรือว่าเมย์ไม่กำหนดชีวิตตัวเองเนี่ยเมย์จะต้องโตมาเหมือนสภาพแวดล้อมที่เกิดมาแน่นอนนั่นก็คือแบบหาเช้ากินค่ำพอมีพอกินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันคือสิ่งความลำบากที่เราเห็นในใจแล้วว่าเราจะไม่ยอมให้เราโตมามีคุณภาพแบบนี้ อุ้ยหนูสั่นมากเลยอะแป๊บนึง
ทำไมถึงร้องไห้ไม่ถามหน่อย เมย์บอกพี่สิเพราะตอนนี้คุณผู้ชมครับเม ย์สั่นมากตอนนี้นึกถึงอะไร นึกถึงอะไรเมย์บอกพี่สิ
คือ ตอนเด็กมันลำบากมากค่ะ
ขนาดไหน จำได้ไหม จำภาพนั้นได้ไหมครับเมย์ที่จังหวัดไหนครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราช
คือถนนเป็นถนนลูกรังเลยค่ะแล้วก็บ้านเมย์เนี่ยคือไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปาใช้นั่นหมายความว่า เวลาฝนตกมาแต่ละครั้งเนี่ยต้องกองไว้ในโอ่งแล้วก็รอให้มันตกตะกอนแล้วก็น้ำเนี่ยมาหุงข้าวมาดื่มซึ่งหนูก็แบบตอนเย็นๆก็ไปเอาตักน้ำในโอ่งเนี่ยมาหุงข้าวอาสามกระป๋องใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็จะกินก็กรอกน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือภาพที่เราโตมา แต่หนูก็ไม่เคยรู้หรอกว่าความสบายมันเป็นแบบไหนแต่ภาพลำบากเนี่ยมันก็อยู่ในใจเราอยู่แล้วแต่พอเราจะเรียนจบเนี่ยจนโค้งสุดท้ายแล้วแบบแม่มีกำลังส่งแค่เนี้ยหนูก็ ทลายกำแพงทุกอย่างว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือเราบอกกับตัวเองอยู่แล้วว่าชีวิตนี้ชาติเนี้ยเราจะต้องรวยให้ได้ จนกระทั่งเมย์เรียนถึงปี 4นะคะคือแม่ก็มีกำลังส่งได้แค่นี้ตอนนั้นหนูก็พยายามทำทุกวิถีทางเลยนะเอาของไปขายที่ตลาดนัดบ้าง แล้วก็พอได้วันละ500 1,000เนี่ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบโห
ก็เยอะนะ
ก็ว้าวแล้วสำหรับตอนนั้น
สำหรับเด็กอายุเท่าไหร่นะตอนนั้น
ก็22 23 ใช่ค่ะก็รู้สึกดีแล้วแล้วพอเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆเนี่ยก็เลยเริ่มเอาของมาขายคือพยายามทำทุกวิถีทางให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นก็เริ่มรับของมาขายเป็นตัวแทนเขา
เยอะมากแล้วนะ เออ ครับ
พอเป็นตัวแทนเขาเสร็จก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วจนวันนี้ค่ะคือภายในระยะเวลา5ปีเนี่ยเมย์ก็มาอยู่ในจุดที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าค่ะ
อืม อืม สุดยอดมากครับสุดยอดมาก ขนลุกเลย เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสถามว่าในแต่ละช่วง เจอกับอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่อยากถามเลยก็คืออะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้พอจะจับได้ไหมว่ามันคืออะไร
คือมันน่าจะเป็นความที่หนูไม่เคยคิดจะล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้สักครั้งหนึ่ง
อืม
คือชีวิตที่มันมาจากศูนย์นะคะมันคือชีวิตที่เราพร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอถึงแม้ว่าแบบทำโปรเจกต์นี้เจ๊งหรือล้มเราก็เริ่มใหม่แล้วสู้เพราะว่าเกิดมาหรือว่าที่เราโตมาคือเราเคยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยคิดจะล้มเลิกกับสิ่งที่ทำเลยมันก็เลยส่งผลให้แต่ละปีเนี่ยเมย์มีชีวิตที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรเมย์มีเป้าหมาย
อืม
ตอนแรกอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะซื้อรถซื้อบ้านคือทำมาได้เรื่อยๆตามขนาดความสำเร็จที่เราเคยมีแต่อย่างปีที่แล้วหนูคิดว่าหนูทำมา3ปีแล้วเนี่ยหนูต้องมีโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองแหละ
ครับ อืม
หนูก็เอาเงินสดเนี่ยไปซื้อโรงงานมาได้ปีที่แล้วอย่างปีเนี้ยไม่กี่วันที่ผ่านมาหนูว่าหนูจะต้องมีเพนท์เฮาส์ใจกลางเมืองให้ได้หนูต้องมีออฟฟิศ
อืม อืม
หนูจะต้องมีที่รับแขกที่มันหรูหรา
อืม
ที่ใครไม่เคยมีหนูจะต้องสร้างประวัติการณ์ใหม่ของโลกออนไลน์ให้ได้หนูก็เอาเงิน100 ล้านบาทไปซื้อมาแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ตัวน้องเมย์จะแดงนิดนึงนะครับแปลว่า
คือเวลาหนูพูดอะไรที่มาจากใจมากๆหรือว่าแบบดีมากๆเนี่ยตัวหนูก็จะแดงแบบนี้ค่ะ
เนาะ สังเกตถึงความจริงใจกับความรู้สึกเลย
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วขอบคุณที่แบ่งปัน
ค่ะ
เรื่องในอดีตจนถึงวันนี้คุณ มาไกลมากจริงๆนะครับ คิดว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จได้ยัง
ก็ถ้าระยะเวลา5ปีแล้วมีมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คิดว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งค่ะแต่ ก็ยังไม่พอแค่นี้เพราะเราเชื่อมั่นในความสามารถแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าหนูไปไกลกว่านี้ได้ อีกเยอะมากๆแน่นอนค่ะคือหนูมาจากศูนย์อะ5ปีหนู
ครับ
ทำเงิน100 ล้านพันล้านได้แต่หนูมาจากศูนย์ไงพี่
อืม
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ตอนนี้หนูมีทั้งทุนหนูมีทั้งประสบการณ์หนูคิดว่าต่อไปเนี่ยหนูจะไม่ได้โตทีละก้าวแล้วหนูจะโตแบบก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ
จากทีละก้าวเป็นก้าวกระโดด
ใช่ค่ะ
คิดว่าการที่เรามีตัวตนในออนไลน์เนี่ยนะครับมีคนรู้จักอะไรเนี่ยมันทำให้เรามีทุกวันนี้ไหมครับ
แน่นอนค่ะคือการที่เราเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เนี่ย มันก็เป็นเหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งอะค่ะพี่วูดดี้คืออย่างหนูทำแบรนด์มาเนี่ยหนูไม่เคยจ้างพรีเซนเตอร์คือหนูลงทุนกับตัวเองหนูขายเองหนูบอกต่อเองซึ่งมันสามารถสร้างรายได้ได้แบบไม่รู้จบจริงๆแล้วอย่างไม่กี่วันเนี่ยหนูให้แฟนหนูมาเล่นโซเชียลด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
เชื่อไหมคะพี่วูดดี้ไม่ถึง10วันเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า1ล้านคน
ฮะ
แล้วก็สร้างยอดขายได้มากกว่า10ล้านบาทแค่ระยะเวลา10วันผลประโยชน์ของการที่มีตัวตนเนี่ย
อืม
แค่10วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้เป็น10 10ล้านแล้วถ้าแฟนหนูทำต่อเนื่องอย่างที่หนูทำมาเนี่ยหนูเชื่อว่าเขาก็จะกลายเป็นดาว TikTok หรือกลายเป็นนักธุรกิจคนใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ได้ไม่ต่างไปจากหนูแน่นอนค่ะ
ดังนั้นการมีตัวตนในโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถือว่าเป็นการลงทุน
ค่ะ
ที่จำเป็นต้องมีนะครับหลักในการทำธุรกิจของเมย์คืออะไรครับ
หลักในการทำธุรกิจของหนูคือ เราต้องคิดถึงผู้บริโภคหรือคิดถึงคนที่จะมาใช้บริการในธุรกิจของเรา อย่างตอนนี้มีเป็นสถานะคือเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะ คือแน่นอนสินค้าต้องดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วหลังจากนั้นคือถ้าสินค้ามันดีมีคุณภาพยังไงก็เกิดการซื้อซ้ำยังไงหนูก็ขายดีไม่ดีหนูก็อยู่ได้ในท้องตลาดเพราะว่าของมันดี
ครับ
พอหนูมีสินค้าที่ดีแล้วอะค่ะหนูก็แค่โฟกัสกับมัน
อืม
คือการทำงานมันก็ไม่ได้ง่ายอะพี่วูดดี้เราก็รู้กันอยู่ว่าเจอทางเรียบบ้างทางขรุขระบ้างเราก็ต้องหาทางที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันไปข้างหน้า
ใช่ใช่ ครับ
ต่อถึงแม้ว่าจะทีละนิดทีละครึ่งก้าวทีละก้าวถ้ามันไปข้างหน้าหนูพอใจแล้ว
เมย์เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าเราดูแลทีมงานหรือว่าคนที่ทำงานกับเราเนี่ยยังไงบ้าง
คือเราต้องคิดถึงใจเอาใจเขาเนี่ยมาใส่ใจเราอย่างหนูเนี่ยไม่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ
ครับ อืม
หนูจะไม่ทำให้คนในทีมงานของหนูคิดว่าเขาจะไม่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ
ครับ ครับ
คือถ้าหนูโตขึ้นที่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานลูกน้องตัวแทนถ้าหนูโตขึ้นเขาก็จะต้องมีชีวิตที่โตขึ้นแล้วก็เติบโตก้าวหน้าขึ้นไปพร้อมๆกับหนู
อืม
นั่นคือการดูแลของหนูค่ะ
ก้าวต่อไปแหละครับของธุรกิจของเราวางไว้ว่าเป็นยังไงครับ
แน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปคือเมย์อยากให้ธุรกิจเมย์เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์คือฟังดูมันอาจจะดูโอ้โหหรือว่าจะได้หรอ
อืม
แต่หนูว่าหนูทำได้แน่นอนค่ะพี่วูดดี้คือที่บอกไปว่า5ปีหนูมาถึงได้ขนาดนี้ทุนหนูก็มีประสบการณ์ในการทำงานหนูก็มีแล้วทำไมหนูจะทำไม่ได้หนูเชื่อในตัวหนูว่าหนูจะทำให้ธุรกิจออนไลน์ที่ใครหลายคนพูดว่าไม่มั่นคงให้เขามั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนทำได้แน่นอนค่ะ
อืม ครับ เห็นตั้งเป้าไว้ชัดเจนขนาดนี้ที่ผ่านมามันเคยเจออะไรที่เป็นอุปสรรค ในการทำธุรกิจของเราที่เราสามารถเล่าให้ฟังได้
จริงๆแล้วอุปสรรคการทำงานเนี่ยหนูก็เจอตลอดแต่ว่าหนูก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้เนาะหนูก็ผ่านมาได้ทุกครั้งแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอะพี่วูดดี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยหนูมีปัญหากับแฟนหนูกับคนรักของหนู
ครับ
มันทำให้หนูขาดสติแล้วก็เหมือนเรากำลังเห็นธุรกิจของเราเนี่ยค่อยๆล้มไปต่อหน้าเพราะเราทำกันมาด้วยกัน มันก็เลยเรื่องนี้ก็ทำให้หนูรู้ว่าแบบต่อให้เราเก่งขนาดไหนต่อให้เรามีเงินทุนเยอะขนาดไหนถ้าเราขาดสติ
อืม
ในการทำงานเนี่ยมันก็พังได้เหมือนกันค่ะ
ครับ เนาะเวลามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้มันจะส่งผลต่องานของเราอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
งานจะเกิดหรืองานจะดับมันขึ้นอยู่กับ
กำลังใจ
สภาวะ เนาะสภาวะของเราว่าอยู่ในประมาณไหนดีที่รู้ตัวเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะดีที่รู้ตัวเร็วก็เลยกู้ตัวเองได้เร็ว
นะครับ เมย์อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ต่อสู้กับสภาวะของความยากลำบากมากในทุกวันนี้ครับ
คือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว แต่หนูก็มองว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถเกินหนึ่งชีวิตที่เราเกิดมา อย่างเมย์เนี่ยมาจากศูนย์มาจากติดลบ มาจากบ้านนอก
อืม
มาจากไม่มีอะไรติดตัว เมย์ยังถีบตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้
ครับ
เมย์เชื่อว่าคนอื่นเขาก็ต้องทำได้เหมือนกันขอแค่แบบ เราอย่ายอมแพ้เราอย่าล้มเลิกกับอะไรง่ายคืองาน คือเราฝันใหญ่ขนาดนั้นอะฝันที่ใหญ่มันไม่ได้ ทำกันวันเดียวหรือ 10 วันหรือ
อืม
20 วัน เราต้องพลีชีพให้มัน ถ้าคุณสู้แล้วคุณแน่วแน่มากพอหนูเชื่อว่าต่อให้คุณจะไม่ไปถึงดาวคุณก็ถึงเดือน ต่อให้คุณไม่เจอเงินพันล้าน คุณก็จะเจอเงิน 10 ล้านหรือ100 ล้านแน่นอน
อืม
ขอแบบคือตั้งใจยังไงก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะตอนนี้นะคะ หนูก็มาถึงจุดที่หนูเป็นเจ้าของโรงงานค่ะ ที่จะเปิดตัวรับผลิตใน 3 เดือนข้างหน้าใครจะไปรู้คะพี่วูดดี้ในไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยหนูอาจจะมานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
ในฐานะเจ้าของโรงงานที่ประสบความสำเร็จก็ได้ จริงจริง
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
ใช่ค่ะ